เซเลอร์มูนโอ้แม่ ร้องไม่ได้ ที่ยังรอพี่ยังร้อง I Found You อยู่ได้อยู่ไหมคิดว่าร้องได้ครับ ร้องไงวะ โอ้ แบตหมดไวมากเลยแบตจะหมดแล้วอ่ะ มีใครบังคับให้คชาเป็นแบบนี้ไหมเป็นแบบนี้คือยังไงวะ <laughs> งง เกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วนะ <coughs> อุ้ยคอ <coughs> เกือบไปแล้วนะถอดใจแล้วนะ ก็คิดว่าฉันคงจะไม่เจอ พบสักทีนะเธอ baby เรื่องจริงใช่ไหมไม่ไม่หลอกใช่ไหมอย่าหลอกกันนะฉันใจไม่ดี ใครจะไปบังคับคนชื่อกระชาได้คะ พูดอีกก็ถูกอีก แหมทุกคนแบตผมจะหมดแล้วครับ แบตอย่าเพิ่งหมดตอนนี้เป้าหมาย ร้อยเค ก่อนไม่ทันแบตมัน แบตมันจะหมดอ่ะแกอย่าไปฉันฉันก็ไม่ได้อยากไปแกแต่ฉันวันนี้ฉันเอาไอ้นี้มาต่อเพิ่มเว้ย เอาแบบพวก Go Mixer อ่ะพวกพวกพวก มิกเซอร์ของมันมาต่อเพิ่มอ่ะทำให้แบบเสียงต่อออกมาอันนี้ได้ไง แต่แบบ ไลฟ์มาชั่วโมงเดียวแบตจะหมดแล้วอ่ะ ขอบคุณดอกมงมงมงกุฎดอกไม้ครับ ใช่ครับ ซื้อมือถือใหม่ไม่ไม่มือถือไม่ได้แบตหมดมือถือมีแบตแต่แต่ไอตัวมิกเซอร์มันนะครับมันจะต้องแบบใช้แบตอะ แล้วประเด็นคือผมไม่มีถ่านก้อนเล็กมาเปลี่ยนแล้วไงถ้าผมมีถ่านก้อนเล็กมาแบบมาเปลี่ยนมันผมก็สามารถไลฟ์ต่อได้แต่วันนี้ไม่ทันแล้วครับ เอามิกออก โอ้ย แป๊บหนึ่งนะทุกคนอยู่ในความเงียบงันแป๊บเดียว โอ้ ちょっとโอ้ยโอ โอ้ยโอ เช็ควันเช็ค ชีวิตยุ่งยากซับซ้อนเหลือเกิน ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น ไม่รู้เหมือนกันครับก็แค่อยากให้แบบ ก็แค่อยากให้แบบเวลาต่อไมโครโฟนต่อ ต่อไมโครโฟนต่ออะไรพวกนี้แล้วเสียงมันออกมาดีๆแฟนก็จะได้แบบฟังแบบเสียงคมๆชัดๆหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คิดอย่างนั้นนะ รอเพลงใหม่พี่คชานะ แต่เสียงดีมาก แต่เสียงดีมากวน กวนทับใจคืออะไรนะโอเค คิดถึงเต๋าคชาขอบคุณนะครับ เธอเสียงดีอยู่แล้วนะไม่แบบมันแบบมันช่วยไงมันช่วย อย่างน้อยก็ช่วยนักร้องด้วยมีไมค์คอย support อย่างเงี้ย พี่คชาร้องเพลงสยามเพราะมากพี่ เอฟ ซี ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลย วันนั้นเราแบบ ดีใจด้วยครับ ที่ได้มีโอกาสไปเล่น ทำไมหน้าเด็ก <laughs> ฟิลเตอร์ มาลูกมา อยู่กับป้าป๋ามา มีตัวไหนช่วยให้ร้องจบไหมไม่มีไหมอยู่ที่คนล้วนๆอันนั้น ผมรู้สึกว่าแบบ ไม่รู้สิ มีความรู้สึกแบบอยากร้องจบเป็นบางเพลง คิดถึง Be My Boyfriend นะ งุ้ยสวัสดีครับผมชิปปิงครับผมง่วงนอนแล้วครับ ยงยักษ์เช้าชักคน ยงยักษ์เช้าชักคนเขาไม่สนใจปิน ปินเลยไปกินข้าว หน้าไม่จอยสุด ไม่เล่นขาแมวเก่า <laughs> ซามิซามิ ซามินามินาเอเอวากาวากาเอเอ สงสาร พักเถอะ เปิดเพลงกรรมของกูให้ปินฟัง อยากฟังเพลงนับแกะสดๆได้ไหม โอ้ย เล่นไงอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ อืมอือหือ อืมอืม แกดูเดอะ พาเรดยังเคนทาโร่เล่นดีมากยังครับ ขนเต็มหน้าไปหมดเลยอืม อืม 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 แย่จัง Flying cat hair เย็บ คนคนขน คนคน คนคน อะไรวะ <laughs> สี่สิบห้าแล้วงับ โอเคนะงับ ดีใจอ่ะมีเพลงการ์ตูนให้ร้องนะ